สวัสดีค่ะ วันมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ มิกซ์เบอร์รี่กล้วยหอมกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็จะใส่ มิกซ์เบอร์รี่แช่แข็งลงไปค่ะ น้ำแข็งค่ะ ถ้าใครไม่ชอบให้เขาเอ่อหนืดนะคะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ แล้วก็กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมถ้าเราทานไม่หมดนะคะ เราก็นำไปแช่แข็งค่ะ แล้วก็นำมาทำน้ำปั่นได้ค่ะ อันนี้เราก็ใช้กล้วยหอมแช่แข็งนะคะ ต่อมานะคะก็คือ yogurt ค่ะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งใส่นิดเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีกล้วยหอมอะค่ะ เขาจะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ นมค่ะ แล้วก็ปั่นค่ะ ค่ะก็ปั่นนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ ถ้าเขาเปรี้ยวไปก็เติมน้ำผึ้งเติมนมนิดนึงได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเทใส่แก้วกันเลยค่ะ สูตรนี้จะหนืดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มิกซ์เบอร์รี่กล้วยหอมของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รสชาตินะคะก็จะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ก็แต่งรสได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ